ซิน เอส ไอ เอ็น จี ยู แอล เอ อาร์ เปิดใจเส้นทาง สิบห้า ปีในวงการเพลงเผยคำถามยอดฮิต เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ศิลปินมากความสามารถ ซิน Singular หรือซิน ทศพร อาชวานันทกุลเปิดใจถึงเส้นทาง สิบห้า ปีในวงการเพลงไทย พร้อมเผยถึงคำถามที่ถูกถามบ่อยครั้งเกี่ยวกับเพศสภาพ โดยเจ้าตัวขอเป็นตัวของตัวเองไม่จำเป็นต้องระบุว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ซิน Singular ถือเป็นศิลปินคุณภาพที่มีผลงานเพลงฮิตมากมายอาทิ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด ลืมไป รู้สึกบ้างไหม ซึ่งตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีในวงการเจ้าตัวได้พิสูจน์ฝีมือผ่านผลงานเพลงคุณภาพและสร้างฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่น อย่างไรก็ตามด้วยภาพลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ ทำให้หลายคนเกิดความสงสัยเกี่ยวกับเพศสภาพของซิน ซึ่งเจ้าตัวได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า คำถามที่เจอบ่อยที่สุดคือเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ซึ่งซินมองว่าไม่จำเป็นต้องมีคำจำกัดความ ขอแค่เป็นตัวของตัวเอง และทำผลงานเพลงออกมาให้ดีที่สุดก็พอ